อ่ะใช้ของเก่าให้มันคุ้มก่อนให้มันแบบไอ้นี่ก่อนไหม ตัวใช้ก็แค่นี้เนาะไม่ได้แบบยาวขนาดนั้น
ไม่เหมือนของจริงนะ
ตอนแรกคิดว่าตอนแรกอะคิดว่าแบบทุกคนรู้แล้วว่าฉันอยู่
พี่มีก่อนนะ
คิดว่าจะเรียนค่ะ มีมีในใจแล้วค่ะว่าจะเรียนแต่ว่าอาจจะเป็นโทควบเอกเพราะว่าจะเปลี่ยนสาย จะเปลี่ยนสายที่เรียนค่ะใช่ คุณแม่ถามว่าจะเอาเวลาไหนไปเรียน คุณแม่ถามว่าจะเรียนเอกไหมก็เลยตอบว่าก็เป็นแผนค่ะว่าจะเรียน ใช่ค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นโทควบเอก อ๋อ แต่ว่าคงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะอยากจะพักก่อนเพราะว่า ขอขอ ศึกษาก่อนว่าแบบแนวทางที่จะไปเรียนมันจะแบบเป็นยังไงใช้เวลาอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
好树。
โยธาค่ะโทก็โยธา
像。
เอกหนูจะเปลี่ยนเปลี่ยนสายไปแบบฝั่งฝั่งไปฝั่งศิลป์แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ไปฝั่งศิลป์แทนค่ะใช่เป็นเป็นแบบฝั่ง ไม่ค่ะหมายถึงว่าอยากไปฝั่งแบบ จิตวิทยา
哎呀我去！
โอ้ ญี่ปุ่นอะこんにちはこんにちは โคบังวะเหรอคะ こんにちはมันตอนเช้าเหรอ อ๋อได้ทั้งวัน อ๋อ โคบังหวะค่ะ
<laughs> 笑脸。
เขาบอกว่าเขามาจากญี่ปุ่น นี่คนนี้มีเด็กญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งค่ะ
这儿这儿这儿，
เรียนจากเรียนที่ญี่ปุ่น เรียนต่อญี่ปุ่น
别着急，别着急，着啥急呢？好，这说这话就走。
อะไรนะ
没奔没奔没奔，接电话的这个装。我就在舞台上看着像他。
เออแต่ทำไมถ่าย story มาฉันดูกำยำขนาดนั้นนะฉันไม่เข้าใจอ่ะ
瘦了，
ฉันดูกำยำอ่ะ แข็งแรง
อะไรเป็นกำยำ
นะคะ
แข็งแรงไม่กำย
ดูแข็งไม่กำยำดูแข็งแรงฉันแข็งแรงเนี่ยแล้วคนก็แบบว่ามันตลกอ่ะที่แบบ ตัวจริงก็นึกว่าจะออกมาตัวเล็กใช่ไหมแต่พออยู่ในกล้องอ่ะมันมันขยายอ่ะมันไม่แฟร์ ก็เห็นเขาเรียกแบบว่าในใจก็มีดีไหมวะ กล้ามใหญ่จังเลยบอกว่าดูกำยำจังเลย สวยออก ไหน เออขาเป็นเชฟแล้วขาวเป็นก้อนขาวมาก่อนเลยเชฟเชฟเธอจะไม่มาได้ไงล่าสุด personal best ของฉันคือหกสิบกิโลทีมพาฉันไป สมมติฉันยกไปหกสิบ แต่ว่ากล้ามใหญ่
แต่เธอสวย
ไม่แต่ตั้งใจจริงๆตั้งแบบปีนี้อยากได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะร่างทองไปเลย
ทำได้
เห็น teaser เป็นไงบ้าง
สวย
สวยไหมคะ รอดูฝากด้วยนะอาจจะนานหน่อย
นานหน่อย
อาจจะนานหน่อย
นานหน่อย
อาจจะนานหน่อยอีกแล้ว อาจจะนานหน่อยไง อะไรนะคะเสาร์อาทิตย์นี้มันวันอะไรตรุษจีนใช่ปะตรุษจีน เอ้ยมันเกิดมาวันนั้นเขาคุยฉันจำวันผิดฉันคิดว่าจัดยี่ห้ายี่หก พอตอนแรกจะได้ไปยี่หก
ไปหาได้
ไม่ตอนแรกจะไปยี่หก
ยี่หกไม่มีนะ
ก็น่าจะไปตรงวันเลยยี่ห้า เอาพี่นุ้ยแล้วใครอยู่เมืองทอง แล้วเราเดี๋ยวกลับใช่ไหม ได้ค่ะได้ค่ะ เอาคุณนอนมาแล้วเหรอ